บทที่ หก จะมาคุยกันในสิ่งที่ตัวแทนต้องมีก่อนออกไปขายประกันชีวิตนะครับ สิ่งที่ตัวแทนจำเป็นต้องมี มันเป็นวัตถุของวัตถุดิบของตัวแทนก็คือรายชื่อ รายชื่อเป็นวัตถุดิบของตัวแทนประกันชีวิต เพราะว่าตัวแทนประกันชีวิตจำเป็นต้องมีรายชื่อนะครับ อย่างน้อย หนึ่งร้อย รายชื่อ การที่เรามีรายชื่อเนี่ย เราจะได้นำรายชื่อที่มานะครับ มาใช้เป็นวัตถุดิบในการออกไปขายประกัน ในการที่เราจะนำประกันออกไปแก้ปัญหากับคนนะครับ ขาดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยการสรรหารายชื่อเคยพูดไปแล้วเมื่อบทก่อนนะครับ การสรรหารายชื่อเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าสรรหาไม่ได้มันก็ทำให้เราไม่มี ดังนั้นสิ่งที่ต้องมีแน่ๆก่อนออกไปขายนะ คือรายชื่อ ไม่มีไม่รู้จะไปขายใคร เพราะงานเราเกี่ยวข้องกับคนตลอดเวลา การหารายชื่อใหม่ๆ มันเป็นหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิต การเพิ่มคนรู้จักใหม่ๆ มันเป็นสิ่งที่ตัวแทนประกันชีวิตจะต้องทำ หากไม่ทำ พรุ่งนี้ไม่มีทางไป ไม่ช้าก็จะต้องหลุดจากออกจากอาชีพอย่างแน่นอน การสรรหารายชื่อนะครับ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ผมเคยพูดมาแล้ว จำเป็นมากๆ เพื่อจะได้มีวัตถุดิบนะครับ ในการทำงานของอาชีพตัวแทนประกันชีวิต ดังนั้นรายชื่อควรจะมีในสต็อก หนึ่งร้อย รายชื่อเสมอ ควรมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ควรเป็นคนที่สามารถพูดคุยกับคนได้ทุกคน เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่น่าคบค้าสมาคม เป็นคนที่เป็นคนดี เป็นคนที่นะครับ ใครๆก็อยากคุยด้วย นั่นแหละคือคุณสมบัติของตัวแทนประกันชีวิตชนิดหนึ่งนะครับอ่ะในบทนี้เรามาพูดถึงในสิ่งที่นะครับ ตัวแทนประกันชีวิตต้องมีในบทที่ หก ก็คือรายชื่อตัวนี้สำคัญไม่มีทำไม่ได้นะครับ